สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden <laughs> ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ยามมื้อแลงบ่มีแดดค่ะ อ่า อากาศอยู่ที่ สิบสอง องศาค่ะตอนนี้ มื้อนี้ข้อยเลิกงานมาข้อยเมื่อยหลายข้อยกินข้าวแล้วข้อยก็เข้าไปนอนนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ทุ่มหนึ่ง <laughs> มันเมื่อยนะคะทุกคน อันสินค้ามานะคะทุกวันศุกร์แล้วก็ต้องจัดเรียงสินค้า มื้อนี้ก็ อ่า จัดห้องนมพร้อมเติมนมนะคะ อากาศ สิบสอง องศาก็ถือว่าเย็นดีนะคะ บ่ร้อนบ่หนาวนะคะทุกคน มื้อนี้ข้อยมีเรื่องที่สิมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ <laughs> ตอนแรกข้อยว่าสิบ่อัดคลิปเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าข้อยเมื่อยหลาย กลับมาฮอดบ้านกินข้าวแล้วก็นอนหลับเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เลยมานั่งกินกาแฟแล้วก็เลยซื่น <laughs> พอซื่นแล้วก็เลย โอ๊ย มาเว้าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังดีกว่า <laughs> เว้าพื้นพ่อใหญ่อีกคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> คันบ่เว้าพื้นพ่อใหญ่ก็บ่มีแนวเว้านะคะ ก็สืบเนื่องมาตั้งแต่คลิปก่อนๆล่ะค่ะ ที่พ่อใหญ่น่ะเลาสั่งไม้มาน่ะค่ะ แล้วเลาก็บ่บอกข้อย ข้อยก็เลยได้เอาเงินน่ะ มาจ่ายค่าไม้น่ะค่ะทุกคน พอข้อยจ่ายค่าไม้แล้วเงินก็ร่อยหรอนะคะ ข้อยแต่ก็มีอยู่น้อยๆพอได้เซฟไว้ถ้าใช้นะคะ ว่าสิเก็บไว้ถ้าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน ไปทำงานแต่ว่ามันก็ต้องมีอ่ารายจ่ายเล็กๆน้อยๆจิปาถะนะคะขอหลอกแค่แหลเอาไปเอามา เงินก็เบิดนะคะ ตอนที่เลาซื้อไม้นั่นข้อยก็คุมให้เลาไปหางานนะคะเลาก็ได้งานอีหลี แต่ก็มีอุปสรรคนะคะเลาผัดไปได้ฉีดวัคซีนแล้วก็มาป่วย พอป่วยแล้วก็บ่ได้ไปทำงานนะคะทุกคน แล้วหนำซ้ำบ้านหลังที่เลาน่ะได้งานนะคะ ลูกสาวเขาก็ติดโควิดอีก พอติดโควิดแล้วจะต้องรอจนเขาหายดีนะคะ แล้วตอนนี้พ่อใหญ่เลาก็หายดีเป็นปกติแล้วนะคะ แต่ก็บ่ได้ไปทำงานคือเก่า <laughs> ข้อยก็เลยอุกอั่ง บัดนี้ข้อยก็เลยต้องสิคิดหาหม้องนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเอาตัวรอดไปฮอดวันที่ยี่สิบห้าวันที่เงินเดือนข้อยออกนะคะ วันที่ยี่สิบห้าเมื่อคืนนี้ข้อยก็นอนคิดนอนอ่านอยู่เบิดคืนล่ะค่ะ เอาไปเอามาข้อยก็เลยคิดพ้อหน้าเพื่อนสาวข้อยนะคะทุกคน เพื่อนสาวข้อยคนนี้เป็นคนมาจากประเทศจีนค่ะ เขามีร้านค้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆคือร้านที่ข้อยทำงานนั่นล่ะค่ะ แล้วเขาก็มีร้านอาหารอยู่แคมปิ้งหม้องพักผ่อนตากอากาศของฝรั่งของประเทศสวีเดนนี่ล่ะค่ะ อ่าช่วงซัมเมอร์ข้อยก็สิไปอ่าช่วยงานเขาน่ะค่ะก็เฮ็ดอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้ล่ะค่ะ พออ่าได้เงินพิเศษ <laughs> เมื่อคืนนี้ข้อยก็เลยตัดสินใจส่งข้อความไปถามยืมเงินนะคะทุกคน <laughs> ทั้งอยากอายทั้งเกรงใจ เพราะว่าเกรงใจที่เขาน่ะดีนำข้อยน่ะค่ะ เขาเคยดีนำข้อยหลายข้อยเลยเกรงใจ แล้วก็อยากอาย เพราะว่าข้อยน่ะมีงานมีการทำอยู่ก็ยังได้ยืมเงินหมู่ใช้อิหยังซี้น่ะค่ะ พอข้อยส่งข้อความไป แกก็ตอบโอเคมาทันทีเลยค่ะทุกคน แล้วแกก็โอนเงินเข้าบัญชีข้อยพร้อมนะคะ เพราะว่าแกมีหมายเลขบัญชีข้อยอยู่แล้ว ตั้งแต่ข้อยมาอยู่ประเทศสวีเดนนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ข้อยขอยืมเงินนำหมู่น่ะค่ะ ครั้งนี้มันจนตรอกอีหลีค่ะทุกคน <laughs> เอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งเนาะค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งตกอับจนต้องยืมเงินนำหมู่นำพวกใช้นะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นหยังจั่งค่อยบ่ให้พ่อใหญ่ฝรั่งดังโม แก้ปัญหาหายืมเงินมาไว้ถ้าใช้ในครอบครัว ข้อยขอบอกตรงๆเลยนะคะทุกคนว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาบ่มีเครดิตหรอกค่ะ ธนาคารก็อั้นก็ตันนะคะทุกคน หนี้เลาหลาย แล้วทีนี้เลาก็บ่กล้าที่จะไปหายืมเงินนำคนพร้อม ชีวิตเมียฝรั่งก็เป็นจั่งซี้ค่ะทุกคน <laughs> ข้อยอยากหัว <laughs> ข้อยอยากหัวชีวิตเมียฝรั่ง คนอื่นคือสิบ่คือข้อยดอกนะค่ะ ก็สิมีแต่ข้อยผู้เดียวนี่ล่ะเป็นเมียฝรั่งตกอับอยู่เมืองนอกอย่างดี <laughs> โอ้ยเนาะชีวิต ยามแลงมากะแมงหลายหลายนะคะ แล้วก็ยุงพร้อม คลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะ ก่อนที่จบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามบ้านนอกเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ